เขาไม่มีราวจับเว้ย
ลาวเบิดแล้ว เขาหมดลาวแล้ว
อย่าหวงไปทางนั้นพักเนี่ยเว้ยกอดพ่อไว้ด้วยเออ
ล็อกล็อกพ่อไว้กอดพ่อไว้
เออกอดพ่อไว้
อยู่ไหนเรียกเรียกพี่อยู่ไหนเนาะ
เรียกผี
ไหนเนาะอยู่ไหนกันเนาะ
ขี่หลังดีกว่า
เอาขี่หลังขี่เป็นที่บ่ลูก
ปาดประคองนะ
ไปเดี๋ยวพาเดิน
บ่
จับไปดี
ลูกอ่างน้ำเด้
เออมากอดคอว่า
เออข้าขมามาด้วยนะ
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่ากอดคอว่า
กอดคอ
อืม
จับดีๆด้วยมันคอจับคอเขา มานอนรับพื้น
จับกอดคอพ่อไว้
เดียวดาย ผาเดียวดาย <laughs> อันนั้นหลีกหลบทางหลบแอบแอบก่อนให้พี่เขาออกมาก่อน
โอ้ยมันเอ็นไปแต่ข้างหลังเว้ย มาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวนี่กันอีกแล้ว เอา
เดิน
มานี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่เขาก่อน
เอาไปก่อนเลยจ้ะ
เอาพี่ก็ถ่ายรูปเอาพี่ก็ถ่ายรูปมาเดินมา
ใส่รองเท้าแล้วจูงดีกว่า
ไม่ใช่ มันมันใส่ทางนี้
ไปกลับหรือเปล่า
ไปกลับก็สิ
โตหก
เออพาพ่อมันเก่งแค่หนึ่งหนึ่งสอง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปไปลงดูทะเลกับพี่พี่
ไปให้ให้พี่เขาไปก่อนก่อน
มาให้พี่เขาก่อน
หลบพี่เขาก่อนลูก
ทางเขา ขาสั้นรถทางเขา ได้เดิน
อ่าเดินมาเดินอึ๊บอึ๊บมาอึ๊บมา
เดินเดิน
มา
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห
เออรองเท้าเอามาด้วยเหรอนึกว่าไม่ได้เอามา เอามาด้วยก็เดินได้
พาพ่อมันเก่งเลย ไปน้ำพี่นา อันนี้ทางลัดพ่อ ยัง หนึ่งสองหนึ่งสอง
เดียวดาย
หนึ่งสอง เอออย่างน้อย นก็หยุดให้หน่อย
อืม
พอได้เดินมา โอ้
โอ้เย็น
โอ้ตรงนี้ก็พื้นที่ยืนถ่ายรูปก็มีต้นไม้ มันลื่นนะ
อ๋อเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
อันนึงหนึ่งสอง อันหนึ่งหนึ่งสองอ้าวดูทางที่หลัง
อ่า ค่อยเดินค่อยเดิน
หนึ่งสอง พักเบรกกันแล้วพี่ ในช่วงนี้เหมือนจะลื่นเลย เออเออ ดูทางดิ ดูทางนี่ไงไง เออ ทางดูทางด้วย
อืม
ทาง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
มันก็นานอยู่แล้วแหละเจ้าหน้าที่ไปซื้อนี่ให้น้ำมันอ่ะเขาต้องออกไปซื้อข้างนอก
จะถึงแล้วอะไรแล้วค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน ค่อยเดินค่อยเดิน ค่อยเดินมาค่อยเดินมา
สอง
อึ๊บอืม
ตัวอยู่ไหนนะ
ค่อยเดินนะค่อยเดินนะ
ค่อยดูทางนะพาดูทาง
ค่อยเดินนะค่อยเดินนะ อืม
อ่ะจับจับลูกจับเด็กเออ เออ หลบพี่เขาก่อนนะ พี่ไปก่อนเลย พอได้พักเบรกหน่อย โอ้ถึงแล้วลูก
นี่ไงเขาเดินกันอยู่ตรงนี้นี่ถึงแล้ว
หลบพี่เขาก่อนลูกหลบพี่เขาก่อนแป๊บนึ
จับเหล็กนะ
มา มาลงมา เดี๋ยวเดินมา อ่าเออนี่ไงมาเดินดูวิว มาดูวิวสวยๆ จับนี้นะ จับทางลงดีๆนะ ค่อยก้าวลง โอ้ ค่อยลงมานะ เออ ค่อยจับกันมาสองคนพ่อลูกอ่ะ อืม อืม ผาเดียวดาย ผาเดียวดายคนเยอะมาก สวย